วันนี้นะครับเราจะเข้ามาตัดทุเรียนนะครับมีดที่2เดือนธันวาคมนะครับ ก่อนที่เราจะปิดมีดในวันที่25นะครับ ก่อนที่จะหยุดยาวปีใหม่นะครับ นี่เป็นการตัดทุเรียนนะครับ ครั้งแรกหลังจากน้ำลดนะครับ บอกเลยความเสียหายเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้วแตกนะครับ ท็อปนะครับ ลูกแตกพูแตกนะครับ มีเยอะมากนะครับ ความเสียหายเยอะมากนะครับ ปีนี้หนักจริงนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับเพื่อนๆชาวสวนทุกท่านนะครับ สู้กันต่อนะครับ ต่อให้เราเป็นทุเรียนเล็กนะครับ หรือทุเรียนโต หรือทุเรียนที่แขวนลูกไว้นะครับ ได้รับผลกระทบทั้งสิ้นนะครับสำหรับน้ำท่วมภาคใต้ในปีนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ได้เข้ามาทำการตัดนะครับ ทุเรียนมีดที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูภาพนะครับที่เกิดความเสียหายนะครับ นี่จะเป็นลักษณะของทุเรียนที่ขั้วแตกหรือว่าขั้วระเบิดนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกหนักและมีน้ำท่วมขังนะครับเพื่อนลูกทุเรียนก็จะขั้วแตกแล้วก็หล่นลงมาแบบนี้นะครับ ส่วนที่เราเต้าไว้นะครับ ก็จะหล่นลงมาติดเต้าที่เราเต้าไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับขั้วเขาจะหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่คือความเสียหายในรูปแบบแรกนะครับ ในรูปแบบที่2นะครับ จะเป็นในเรื่องของไฟท็อปนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นภาษาชาวสวนนะครับ จะเรียกว่าท็อปกินลูกนะครับ เข้าลูกนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สาเหตุก็จะมานะครับ จากจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ นะครับ นั่นก็คือนี่นะครับ ไฟท็อปจากใบนะครับ นั่นก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ได้ทำการตัดนะครับ มีดที่2นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในรอบนี้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าตามสัญญาแล้วนะครับ การตัดทุเรียนมีดที่2นะครับ จะค่อนข้างเยอะนะครับ ก่อนที่เราจะปิดสัญญาในมีดที่3นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ หลังจากที่นะครับน้ำท่วมภาคใต้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสวนทุกๆท่านนะครับ สู้กันต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กหรือทุเรียนใหญ่นะครับ ก็ได้รับผลกระทบทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเราทำการตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะขนมากองไว้นะครับ เพื่อทำการคัดทุเรียนอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะคัดลูกที่เป็นท็อป ขั้วระเบิดแล้วก็พูแตกออกนะครับ เป็นตกไซส์นะครับ เนื่องจากว่าเราทำสัญญาความหนามาไว้นะครับ แปลงนี้นะครับที่เหลือจะเป็นลูกทุเรียนเกรด A ทั้งหมดนะครับนี่ก็คือขายในราคาเดียวกันนะครับ ราคาความหนามนะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าของสวนนะครับ ครูแดง นี่ก็เป็น เริ่มต้นนะครับ การคัดทุเรียนนะครับ เพื่อชั่งนะครับ เพื่อชั่งทุเรียนนะครับ ขึ้นรถนะครับ นี่นะครับ หลังจากแผงหยุดไปหลายวันเนื่องจากถนนตัดขาดนะครับ ก็เพิ่งจะได้มาตัดมีดที่2นะครับ ในวันนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะปิดสัญญากันนะครับ ในมีดที่3ในวันที่ 25 นะครับ ก่อนที่แผงจะหยุดยาวทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 3 นั่นเองครับ